สวัสดีค่ะ วันนี้อายก็จะมาอัปเดตผลไม้ในสวนน้อยๆให้กับทุกๆคนได้รับชมกันนะคะ ก็เป็นสวนพอเพียงนะคะ ก็อายได้เคยอัปเดตให้ชมไปก่อนหน้านั้นนะคะ ก็หลายชนิดอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ เชอรี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ทั้งสองอย่างก็หมดแล้วนะคะ เพราะว่า หมดช่วงเวลาแล้วนะ ก็มาถึงคิวของ Apple นะคะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้ Apple เขียวเต็มต้นเลยนะคะ จะดกไปถึงไหนนะคะ และบางลูกก็เริ่มมีสีแดงชมพูแซมมาแล้วนะคะ บ่งบอกว่าใกล้จะสุกแล้วนะ ใกล้จะได้ทานแล้วนะ สำหรับใครที่ชอบทานแบบสุกนะคะ แต่ว่าแอลชอบทานแบบดิบนะ ก็จะทานลูกสีเขียว ส่วนใครที่ชอบทาน ลูกสีแดงนะคะ ชอบทานแบบสุกก็จับจองได้เลย จะเอากิ่งไหนลูกไหนจองไว้ดีๆแล้วกันนะคะ ถัดมาก็มาถึงคิวของลูกพีชนะคะ คราวก่อนโน้นอัปเดตให้ชมแล้วล่ะนะ แต่ว่ายังเป็นลูกเล็กๆอยู่นะคะ มาวันนี้ก็โตขึ้นมาเยอะแล้วนะ ก็อยากจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของลูกพีชให้กับทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะ ก็ดกไม่แพ้กันกับ Apple สักเท่าไหร่ แต่โอเคล่ะ ในลักษณะของลูกพีชอาจจะมีความแตกต่างนะคะ ไม่ได้แบบเป็นพุ่มพวงแบบเยอะเท่ากับ Apple นะคะ แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เวลาที่เขาสุกก็กินแทบไม่ทันเหมือนกันนะคะ สำหรับลูกพีชนะคะ สำหรับลูกพีชก็รออีกสักหน่อยนะคะ ถึงจะทานได้นะคะ ต้องรอให้โตกว่านี้หน่อย แล้วก็สุกกว่านี้นะคะ เพราะว่าเวลาเขาสุกเนี่ยเขาจะมีรสชาติหวานนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มสีสวยแล้วล่ะนะคะ ถัดมาก็มาถึงคิวของน้ององุ่นนะคะ คราวก่อนโน้น RL อัปเดตให้ชมกันนะคะ เล็กมากๆนะคะ ลูกเล็กๆนะคะ เท่ากับมดนะ เท่ากับมดแดง <laughs> ตอนนี้น่าจะโตขึ้นมา เอ๊ะ เราจะเปรียบใส่อะไรดี เอาไม่รู้แหละ ยังไงก็คือโตขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยดกมากๆเลยนะคะ คือดกจน โอ้โห มองเข้าไปเวลาทะลุใบเขาเนี่ยแบบทุก เขาเรียกว่าอะไรนะคะ พวงเนาะ ทุกๆพวงนะ คือ แล้วก็แตกออกเยอะมากๆนะ อยากจะให้ทุกคนได้เห็นภาพกับ RL นะ แต่ว่ายังไงก็ตามรอให้เขาโตกว่านี้ก่อน เดี๋ยว RL อัปเดตให้ดูกันละกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นความดกนะของผลไม้นะ ผลไม้ที่ RL ปลูกไว้ทานเองนะ เป็นสิ่งเล็กๆนะคะ ที่เราได้ทำแล้วก็มีความสุขนะ ก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนมีความสุข มีรอยยิ้มพร้อมกันกับ RL นะคะ รอลุ้นช่วยกันกับ RL นะคะ ว่าเขาจะโตขนาดไหน น่าทานแค่ไหน รอในรอบหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมารับชมคลิปนี้กับ RL นะคะ สวัสดีค่ะ